อ่าเราก็จะมาดู Free Fire เซิร์ฟอินโดนะ ทำไมต้องถามถึงทำไมต้องมาเล่นเซิร์ฟอินโดทำไมไม่เล่นเซิร์ฟไทย อืม ก็อยากเล่นอะทำไมอ่ะ อ่า เราก็กำลังเข้ามา ซีซั่นใหม่นะ อะไรเนี่ย เอิ่มอ่ะก็เดี๋ยวจะรีวิวตัวละครและของในตัวก่อนไปเล่นนะ อาจจะค้างๆนิดนึง อ่ามาดูกัน ทำไมของไม่มีแจกฟรีเลยวะ อันนี้อะไรวะอะไรวะ อ๋อ นี่ สั้นซีซั่นใหม่ ว้าว ซีซั่นเก่าผมยังทำไม่เสร็จเลยแต่เซิร์ฟไทยทำเสร็จแล้วนะ ไปเติม มาเลยโอ้โหได้เป็น skin ปืน แล้วของก็อืม เดี๋ยวนะโอ้ย skin ปืนอะไรอะ จี สิบแปดเออ ล่มโอ้ยร่มก็สวยนะ อ่า เดี๋ยวโล่เออฮะ เอ้าผมนึกว่าโล่จะเป็นของฟรี หมวกเหรอวะ เอออะไรวะ อืมอืม หมาฮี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  อ่าก็มีแค่นี้เหรอวะอืม อืมไม่ตอบ เดี๋ยวมากดฟรีก่อนนะ ได้เกลือ เราก็จะเล่นฟรีๆนะ แล้วเราก็จะรีวิวของกันอันนี้คือหมวก ตัวของผู้ชายนะน่าจำชื่อไม่ได้แล้ว แล้วก็ ต่อไป ก็หน้ากากหน้ากากของซีซั่นที่แล้ว นะ แล้วก็ชุดอันนี้ได้จากการแลก token token rank อันนี้เลย อัน เออ แล้วก็มีชุดนี้ชุดนี้เออไม่ใช่ชุดนี้ชุดนี้ อ่า ต่อไปกางเกงกางเกงมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้ามีหก แต่ส่วนใหญ่ จะใช้เป็นของตัวแบบของอโลกอะเออแล้วก็รองเท้ามีถาวรอันเดียว อันนี้ เขาเพิ่งแจกไปนะไอ้ skin เนี้ยเออ เพิ่งแจกไปเอง ส่วนอันนี้ก็ของซีซั่นที่แล้ว อันนี้กระเป๋าไม่กับกล่องศพก็ของเพิ่งแจกไปเอง อันนี้ก็ฟรีฟรีฟรี อืมนี่คือร่มร่มก็ประมาณนะ มาเปลี่ยนไปแป๊บ อ่ะ มีสามอันแต่ผมชอบอันนี้มากกว่า ท่าทางก็มีท่าทาง ดื่มชา แดบ แล้วก็ปรบมือ อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี รถมีหนึ่งอัน รถสปอร์ต แล้วก็รถกระบะ คืออันเนี้ยที่ผมได้มาอันแรกอะ ผมนึกว่าเป็นรถจี๊ป แต่จริงๆเป็นรถกระบะ ซึ่งมันไม่เหมือนกระบะเลย แล้วก็โปรไฟล์แบบนี้ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบนี้ โทเค็นก็ประมาณนี้ อันนี้คือกล่องที่เหลือ แล้วก็บัตรนะ แล้วก็ skin ปืน skin ปืนบอกเลยว่า ไม่มีอะไรอะ มี เอ็ม โฟร์ มีกอซ่า แล้วก็เองก็สีไม่เต็ม อันนี้ก็ไม่เต็มเหมือนกัน อ่า เงียบพาดเอ้ย นี่ก็ skill ที่ผมใช้นะ อืม เปลี่ยนเอาแพนกวินไปดีกว่า แล้วทำไมไม่เปลี่ยนวะ ลองเปลี่ยนนะเพนกวินอืม
Tá sentindo a energia?
แล้วตัวละครก็มีประมาณนี้ มีน้อย อ่า ไปเริ่มกันเลย เอ้ย ไอโทเค็นที่มันอยู่ตรงด้านหน้าเพื่อนมันคืออะไรวะ อ่า เราก็จะหยิบปืน จี สิบแปด มาเลยนะ อืม เป็นแรงแพทกัน ไม่แรงไดมอนด์ เอ้ย ชุดจรชนคนปล้นโลก อือหือ คนอื่นก็ใส่ชุดอะไรไม่รู้นะ ไปเลย อืม เฮ้ย เหมือนตอนนี้กำลังจะเจอหนึ่งตัวนะ โอเค แล้วก็ อ่า เฮ้ย มันโยนระเบิดมา ไม่รู้ เฮ้ย เลื่อนรถไปไหนวะ เออ ฮัลโหลเพื่อนโยนระเบิดไม่ให้ เฮ้ย เพื่อนล้มแล้ว หนึ่งคน ใจเย็น เพื่อเขาไปตามนะ โอ้ยยังไงมายิงมาไม่ตายเลย ทำไมไม่ตายวะ อ้าวโห เราต้องปั๊มยาก่อน เออ ควรเปลี่ยนดีเป็นไม้คุมมากกว่า เฮ้ย มันขึ้นมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว ทำไมตายไปจังวะ ฮัลโหล เลือดแทบไม่ลด ตายแม่งไม่ตายสักคน มา อันนี้จะเอาเป็นโม่คู่มา
ขอของหน่อย
บอกเลย ผมเอาจริงแล้ว เฮ้อ เออ เออ เซ็ง กินชาดีกว่า อืม เฮ้ย ฮะ damage ผมมีแค่หกสิบห้าเอง โอ้โห อืม อ่า ซื้อ ice wall มาด้วย โอเค เราขึ้นมาดูด้านบนแล้ว เหมือนจะไม่เห็นคนนะ ก็เลยไปอยู่กับเพื่อน ให้เพื่อนเป็นพระคุ้มครองเราดีกว่า เราอย่าไปคุ้มครองเขา ให้เขาคุ้มครองเรา โอเค เบอร์หนึ่งอยู่ฝั่งนู้น เราก็ตามเบอร์นี้ไปเรื่อยๆ เบอร์หนึ่งเฮ้ยเบอร์หนึ่งลงมาแล้ว เบอร์หนึ่ง บอทนี่เองขึ้นมาขึ้นมาอยู่เบอร์สี่
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
น่าจะเบอร์สาม เบอร์เขายิง ยิงเฮ้ยตัวนั้นล้มหนึ่งเรียบร้อยเฮ้ยยิงเข้าหัว ยิงเข้าหัวไปแล้ว ด้านล่างก็มีโอ้โหยิงตัวเลย ยิงตัวนั้นเออยิงเลยยิงเฮ้ยระวังระวังล้มดิดิโอ้โห ล้มสองตัวโอ้โห อะไรวะ เหลือเพื่อนอยู่ไหน เออเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง คือเราใช้ภาษาไทยอะเขา เราพูดกับเขาไม่ได้หรอกเราก็เลยแบบ พูดแบบนี้ค่ะหรอนะเออ โอเคเราต้องเราเพื่อนต้องระวังแล้วล่ะ เพื่อนมี พี เก้าสิบกับปืน เพื่อนระวังเออหน้ามันอยู่หลังไอ้ดอบ เอ้ยระวังเออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค นั่นอยู่ระเบิดแน่ระวังเลย นั่นน่ะมันมาแล้วอยู่ด้านล่าง โอเค ระวังระวังระวัง นั่นไงเพื่อนเห็นไหมเพื่อนเห็น ไม่รู้เพื่อนจะใช้ปืนอะไรแค่ได้ แม่นกันนั่น เฮ้ยอย่าเพิ่งแอคดิวะ เฮ้ยระวัง ระวังระวังเอ้ยโคตรตึงกดไลค์ให้เลย โคตรตึง ตอนนี้นั้นหนึ่งหนึ่งนะ ผมขึ้นไปที่สอง
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
เกมนี้เราก็จะซื้อซองพวงดีกว่า
ขอบคุณนะ
อ่าบอกให้ซองพวงนี่ skin ใหม่ที่เขาแจกฟรีก็เลยหยิบมาใช้พอใช้แล้วติดมือเลย ถ้าคู่แบบ เอ เอ็น เก้าสี่ก็ดี อืม อันนี้เราก็จะไปฝั่งนี้นะ อืม ไม่มีปืน ใกล้กระบอกเช่น เอ็ม พี ไฟว์ ดีเนาะ เพื่อนโดนยิงได้ไงวะเฮ้ย
ขอบคุณนะ
นะ โอ้โหไม่โอ้โหจะไปโอ้โห ไม่ตายแล้ว เฮ้ยยิงไปดิไปยิงดิไป โอเคเพื่อนร้ายไม่เป็นไรเพื่อนช่วยเรา ช่วยเราแล้วกันนะ ไม่ใช่คนละตัวผมต้องไปก่อน เออ สามสามสามสองมือ โคตรดีปั๊มยา อือหือ เหลือหนึ่งตัว จำได้ นั่นไง ไงมันอยู่ด้านนอกเคลื่อนไหวไหมเออเคลื่อนไหวด้วย โอ้โหตึงโอ้โหที่หนึ่งอ่ะโอ้ โห อืม
ของอยู่นี่
ตอนนี้สองหนึ่งอ่ะนะเออ เออใช้เป็นปืนนี้ไว้ดีกว่า โอเค
ของอยู่นี่
อืม ไปเลย โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้เพื่อนใช้ skill ใส่ตัวเองเพื่อ อืมมันต้องมีใครมาสักคนสองคนอ๋อนี่ไงโอ้โหมามาสามคน โอ้แล้วมีคนอยู่บ้างไหม ไม่มีนะก็รอกระโดดแล้ว ไม่มีด้วยเฮ้ยตรงเบอร์สามเบอร์สามโดนยิงได้ไหมอ่ะ เออ ไปข้างคอเบอร์สามเบอร์สามรอบแล้ว ยิงไม่ได้ยิงมังกรไม่ได้ เออ ยิงเอามังกรก่อนแล้วกัน เออ
คิวกูดาวอยู่
เอออย่างนั้นแหละ เออเราจะว่าอะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยโดนยิงได้ไง ผมยาผมยาดิยิงยิงเฮ้ยผมตายได้ไงเฮ้ย ได้ไงวะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมตายได้ไงอ่ะ ผมตายได้ไงวะ
ขอของหน่อย
มา ครั้งนี้ใช้ใช้ซองพวงกับ เอ็ม พี ไฟว์ ดีกว่า เลเวลหนึ่งเองโอ้โห เป็นไงอันนี้ก็ได้มาฟรีแต่ไม่ถาวรนะ
ไปไปไป
อืม อีกแล้ว เอ้ามาลงทำไมวะ ไม่ต้องแอคโคตรกากเบอร์สาม เบอร์สามได้ที่สามโอ้โห
คิวคูลดาวอยู่
เลย ฝั่งเราไม่มีแต่มันขึ้นไปฝั่งนู้นกันเต็มเลยเฮ้ยยิงหัวแล้วยิงหัวแล้วเฮ้ยแล้วสวนกลับมาตายเลย
ขอแอ็กซ์วอลหน่อย
เฮ้ยฝั่งนู้นล้มมันแล้วเฮ้ยมันตายแล้วโอ้โหมันขึ้นมาโอ้โหชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเอาผมหนีผมหนี นั่นไงมันมาแล้วเราหยิบปืนใกล้มาแล้วแล้วก็ยิงหัวเฮ้ยไม่ตายหนี หนี หนี ผมหนีผมหนีผมหนีโอ้ยโอ้ยไม่ต้องมาดักโอ้ยโอ้โหมีทางด้านล่างทางด้านล่างทางด้านบนแล้วผมจะสู้ได้ไง โอ้โห โอ้ย ครั้งนี้ใช้ เอ็ม พี ไฟว์ นี่แหละ บอกเลยตาย <laughs> โอ้มีรถด้วยไอวอรู้เลยว่าไม่ได้ใช้ โอ้โหใช้ปืนอะไรวะ เออ เอ ซี แปดสิบ ไม่ได้ใช้เป็นหรือเปล่า ไปเลยมาครั้งนี้ฉันเอาจริงนะ บอกเลยฝั่งนู้นจะต้องแพ้แล้วฉันจะต้องชนะ อือหือ แต่เดี๋ยวหน้าตาว้ายเพื่อนมีเราได้ไง เฮ้ย
ขอบคุณนะ
นั่นไงเห็นแล้วเลยยิงยิงมันดิยิงทำไมมันตายเออเด้ สามศพสามศพ เออ เออสามศพสามศพ สามศพมันนอนสามศพมันก่อนเราจะได้เหลือน้อยๆแล้วเราจะได้จะกล้ามันง่ายๆนะ ไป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 มันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วๆเฮ้ยเร็วๆเร็วมันเหลือหนึ่งตัว ไอ้ฝั่งเราเหลือหนึ่งตัวมันเหลือสามตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันระวังเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อนตึงเพื่อนใจเย็นตึงตึงตึงมากมันเหลือสองมันวันนี้มันเหลือสามโอ้ย แพ้ได้ไงวะโอ้ยปากทอง โอ้โหตึง โคตรตึงเลย โอ้โหสี่คิวโอ้โห อะไรวะดีนะที่ด่าไม่ลด เดี๋ยวไปเจอกันแน่เดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวเจอกันในเซิร์ฟไทยนะโอ้โห เดี๋ยวเจอในเซิร์ฟไทยบ๊ายบายแค่นี้เลย แค่นี้เลย บ๊ายบาย เจอเซิร์ฟไทยแน่